อร่อยนี่เนาะ
มากเลย อีต้าทำกับข้าวอร่อยนะ
กินเยอะๆนะครับ นี่หมูทอดที่หนูชอบด้วย ยายกินเยอะๆนะ ตักเยอะๆลูก น้องซูมครับ เดี๋ยวก่อนลูกจะไปไหนล่ะครับ
ไปวิ่งเล่นครับ
โถเพิ่งกินข้าวอิ่มใหม่ๆอ่ะอย่าเพิ่งไปวิ่งเล่นนะครับ
ครับ
นะ
ครับ
ไป ป้าเก็บจานไปล้างดีกว่า
ไปช่วยป้าเขาล้างจานสิลูก นะ เราน่ะ แค่ทำกระจกแตกไว้ใช่ไหมล่ะ ไปช่วยป้าสิลูกนะเผื่อจะได้ขนมไงเนาะ
ครับ
เบาๆนะลูก
ครับ
ค่อยๆก็ได้
อาจารย์
เล่นอยู่เหรอครับ
ครับ อาจารย์
กินนมก่อนลูก
ครับ
โอ้ยเบาๆก็ได้ อ่ะเดี๋ยวก็สำลักหรอกนะ ดูสิ เก่งจังเลย ตักมาสิ ให้ป้าอ่านให้ฟังเหรอครับ
ครับ
อ๋อ ป้าลืมแว่นตาละลูกอยู่ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวป้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ทุกๆเช้า เมื่อดวงตะวันโผล่ขึ้นทักทายขอบฟ้า โขดหินมหึมาแห่งหนึ่ง ได้สัมผัสลำแสงแรกแห่งอรุณก่อนใคร นี่คือไพรล็อกที่นำพักของเพื่อนฉัน เจ้าป่ามูฟาซ่า ฉันพาซิมบาไปที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง เมื่อเขามองลงไปในน้ำ เธอเห็นภาพสิงโต นั่นไม่ใช่พ่อข้า เงาข้าต่างหากล่ะ มองให้เห็นไหม
ป้าปูทำอะไรเหรอครับ
ป้ากำลังเก็บหนังสือพิมพ์เก่าไปขายกับรถรับซื้อของเก่านะลูก
รถรับซื้อของเก่า
จ้ะ
งั้น แล้วก็คุณยายไปขายได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้หรอกนะลูก ป้าหมายถึงของที่มันแตกหักที่ใช้งานไม่ได้ นั่นแหละถึงจะขายได้
ถ้างั้น หน้าต่างกระจกที่แตกแล้วก็ไปขายได้ใช่ไหมครับ
ก็คงไม่เอาหรอกนะลูก